เด็กจ๋าน้องเห็นไหมแม่มีหมายเลข1 2และก็3วันนี้คุณแม่มีกิจกรรมสนุกสนุกมาให้เด็กช่วยแม่หาคำตอบอีกแล้ว แต่วันนี้คำใบ้ของแม่ไม่ใช่ภาพเงา ไม่ใช่คำถาม เป็นเสียงปริศนา เดี๋ยวก็จะเปิดเสียงปริศนาให้เด็กๆ ช่วยกันฟังแล้วเด็กๆช่วยกันตอบได้ไหมคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากหมายเลข1เด็กๆฟังดีๆนะ ว่ามันคือเสียงของอะไรพร้อมหรือยังคะ เด็กๆคิดว่าเมื่อกี้เป็นเสียงของอะไรคะ เสียงแมวเหรอ แล้วแมวร้องยังไงอ่ะ แมวคืออะไรคะ ตั้งใจฟังดีๆกับเสียงที่สองนะคะน้องคิดว่าหมายเลข2คือเสียงของอะไรคะ คือเสียงอะไรคะ ใช่เหรอ แล้วเด็กๆได้ยินว่ายังไงไหนลองทำซิ ก็เลยคิดว่าเป็นเสียงของอะไรนะ ขอพี่มือที่แข็งแรงเสียงของอะไรนะคะ น้องไนท์มาเฉลยให้เพื่อนซิว่าเสียงของอะไร เสียงของอะไรคะ เสียงสุดท้าย เมื่อกี้เป็นเสียงของอะไรนะคะ เป็นเสียงของช้าง แล้วเสียงที่น้องได้ยินมันร้องยังไงอ่ะ มั่นใจหรือเปล่าว่าเป็นช้าง น้องโบมาเฉลยเพื่อนสิลูก คำตอบคืออะไรคะ ช้างขอบคุณน้องโบมากค่ะ น้องดูนะ อันนี้คืออะไรนะ อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คืออะไรคะ งั้นแม่ชี้อันไหนน้องทำเสียงแบบนั้นโอเคไหม โอเคปรบมือให้ตัวเองหน่อย เด็กๆจ๋า อันนี้คืออะไรนะ แมว ถามมีอยู่ว่าเด็กๆเคยพบเห็นสัตว์เหล่านี้ที่ไหนบ้าง เคยเห็นแมวที่บ้านน้องกะเพราล่ะคะ มีแมวที่บ้านเหมือนกันน้องนาดาล่ะลูก แมวเคยเห็นวัว เคยเห็นช้างไหม เคยเห็นช้างที่ไหนบ้างลูก ในตลาดเหรอ แล้วในทีอ๋อเห็นในทีวี แสดงว่าเด็กๆรู้จักว่านี่คือแมวคือน้องวัวแล้วก็คือช้างนะคะ เดี๋ยวเพื่อจะให้น้องเนี่ยบอกลักษณะของสัตว์แต่ละชนิด เริ่มจากน้องแมวก่อน มีหูแหลม นามินะคะ มีขา มีขายังไง มีขาสี่ขาแล้วมีอะไรอีก มีหางด้วย อ๋อโอเค ลักษณะพิเศษของน้องแมวเนี่ยก็คือ มีหูแหลม มีขนยาว มีสี่ขา มีหนวดปรบมือให้ตัวเองหน่อยภาพต่อไป ภาพต่อไปเป็นอะไรคะ วัวไหนวัวร้องยังไงนะเมื่อกี้ มีภาพวัวที่วัวมันมีลักษณะยังไง มีอะไรคะ มีขาวแล้วมีอะไรอีก
มีหางยาว
มีหางยาวๆ ขาสี่ขา มีหูใหญ่ โอเค อันนี้ก็คืออะไรนะคะ วัว เหลือภาพสุดท้ายภาพอะไรคะ ภาพช้าง ช้างมันมีลักษณะยังไงคะน้องเมลเบิร์น
ตัวใหญ่
มีหูใหญ่น้องกะเพราล่ะคะ
ตัวใหญ่
มีตัวใหญ่
มีเขี้ยว
มีเขี้ยว เขี้ยวอยู่ตรงไหน
มีตัวใหญ่
อยู่ใต้งวงเขาเรียกว่าอะไร
วัว
มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่า งา แล้วก็มีหูมีตา หางยาวโอเค เอามาอีกที ตรงนี้ของช้างเขาเรียกว่างวง มันเป็นจมูกของช้าง ยาวๆแบบนี้เรียกว่าอะไรนะ งวง และไอ้ที่อยู่ใต้งวงขาวๆเรียกว่าอะไร เขี้ยว มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่า งา แล้วมีอะไรที่พิเศษอีก นอกจากตัวใหญ่ มีเขี้ยวใต้งวง มีจมูกยาวๆ มีขาสี่ขา แล้วมีอะไรอีก
มีปาก
มีปากเลยนะลูก
ใหญ่
มีหูใหญ่เลยใช่ไหม เอาปรบมือให้ตัวเองหน่อย ช่วยแม่ตอบหน่อยว่าสัตว์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยอาศัยอยู่ที่ใดบ้าง อยากรู้ไหมกลางแมวอาศัยอยู่ที่ไหนคะ ที่บ้านวัว กัปตันที่ในฟาร์ม แล้วต่อไปช้างล่ะคะดีต่อ อยู่ในป่าเหรอแมวอยู่เคยเห็นแมวที่บ้าน เคยเห็นวัวใน ฟาร์ม เคยเห็นช้างที่อยู่ในป่าที่มันอยู่ในทีวีแล้วเราเห็นมันอยู่ในป่าใช่ไหมคะ ทีนี้เพื่อนจะบอกให้นะคะว่าสัตว์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราเรียกว่าสัตว์บก สัตว์บกเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นดินเป็นหลัก คือสัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นดินเป็นหลัก ก็จะเช่นในป่าในฟาร์มหรือพื้นที่ในเมืองเหมือนบ้านของเรา ซึ่งสัตว์บกเนี่ยจะมีมากมายหลายชนิดเลย แล้วน้องสังเกตดูนะว่าสัตว์บกแต่ละชนิดเนี่ยจะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นน้องแมวเนี่ยมันก็มีลักษณะพิเศษที่ทำให้เรารู้ว่านี่คือแมวใช่ไหม แมวก็จะอาศัยอยู่ที่บ้าน ส่วนวัวเนี่ยอาศัยอยู่ที่ไหน ในฟาร์ม ช้างเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยมันจะต้องอาศัยอยู่ในป่า ทีนี้เห็นไหมว่าสัตว์ต่างๆเหล่านี้ที่มันเป็นสัตว์บกเพราะว่ามันอาศัยอยู่บนพื้นดินเป็นหลักถูกต้องไหมคะ ทีนี้นอกจากนี้ครูแป้งยังมีอะไรสนุกสนุกมาให้เด็กๆทำอีกแล้วแต่เด็กๆหลับตาก่อนได้ไหมคะ หลับตาเลย ดูที่แข็งแรงก่อน น้องดูนะ อันเนี้ยคือสิ่งที่ว่าเอามาเซอร์ไพรส์เด็กๆอันเนี้ยคือที่อยู่อาศัยของสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบก สัตว์บกจะเป็นสัตว์ที่อยู่อาศัยตรงไหนบ้างนะคะ ในป่าแล้วตรงไหนอีก
ในบ้าน
ฮะ ฟาร์มใช่ไหม แล้วที่ไหนอีก บ้านหรือพื้นที่ในเมือง ทีนี้เด็กๆเห็นไหมว่า สัตว์ของแม่เราไม่อยู่ตรงนี้เลย มันหนีออกไปหมดเลย แต่เดี๋ยวก็จะให้เด็กๆเนี่ยลองเป็นนักสืบตัวน้อยๆครูแป้งมีร่องรอยให้ เด็กๆช่วยแป้งเป็นนักสืบแล้วตามหาสัตว์ให้แป้งหน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวก็จะมีกล่องปริศนานี้ให้ครูแป้งคิดนะว่าสัตว์เนี่ยจะต้องแอบมาอยู่ในกล่องปริศนาอันนี้แน่เลย เดี๋ยวให้เด็กๆเนี่ยออกมาจับดูซิว่ามีสัตว์ตัวไหนบ้างนะที่แอบอยู่ในนี้ แล้วช่วยครูแป้งเนี่ยเอาไปวางให้ถูกที่ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ น้องนาดาได้อะไรคะ ช้างเนี่ยต้องอยู่ที่ไหนนะ ไหนน้องนาดาดูที่มันอยู่ตรงไหนของป่า ใช่ไหมคะปรบมือให้นาดาหน่อยนั่งดีๆนั่งดีๆ โอเค ของน้องออยลี่ถูกไหมคะ ปรบมือให้ออยลี่หน่อยออยลี่กับแม่ได้อะไรคะ เอาไปแกะติดเสือต้องอยู่ตรงไหนเสือต้องอยู่ที่ไหนคะ หาป่าให้เจอเป็นอะไรคะ วัวต้องอยู่ที่ไหน เอาไปติดเลยติดใจบอก มือให้พี่จอนหน่อยขอบคุณค่ะ ให้เพื่อนดูของน้องนี่เป็นอะไรคะ เป็นช้างช้างต้องอยู่ที่ไหนนะ ในป่าไหนเราหาช้างให้เจอที่มีอยู่ตรงไหนลูกเป็นอะไรคะ สิงโตต้องอยู่ที่ไหนแม่เปิ้ล อยู่ในป่าเอาติดเลยติดในป่าเลย ของแม่เปิ้ลถูกไหม ถูกต้องทำยังไง ได้เป็นตัวอะไร เป็นหมีหมีต้องอยู่ที่ไหนเนี่ยในป่า ไหนพี่หมีหาพี่หมีให้เจอ ถูกหรือเปล่าเมื่อกี้ได้ตัวอะไรคะ แกะต้องอยู่ที่ไหนนะ อยู่ที่ฟาร์มไปติดเลยค่ะที่รัก ขอบคุณเด็กๆมากเลยที่เด็กๆช่วยตามหาสัตว์ให้คุณบ้างตอนนี้สัตว์กลับมาอยู่ครบแล้วปรบมือให้ตัวเองหน่อย น้องยังอยากเล่นอันนี้อีกไหมลูกเดี๋ยวก็จะมีสัตว์หลายๆตัวเลยแล้วให้เด็กสลับสับเปลี่ยนกันแต่เด็กต้องอย่าลืมนะ ว่าจะต้องดูให้ดีว่าสัตว์แต่ละตัวเนี่ยอาศัยอยู่ที่ไหนเด็กๆจ๋า สัตว์บกคือสัตว์ที่ต้องอาศัยอยู่ที่ไหนคะ ในป่าแล้วที่ไหนได้อีก ป่าแล้วที่ไหนได้อีก ในฟาร์ม สัตว์บกคือสัตว์ที่ต้องอาศัยอยู่บนบก ต้องใช้ชีวิตอยู่บนบก ซึ่งจะเป็นพื้นดินเป็นหลัก ก็จะมีป่า มีฟาร์ม มีในบ้าน ไหนลองบอกแม่อีกทีสิ สัตว์ที่อยู่ในป่ามีอะไรบ้างนะ มีช้าง มีอะไรอีก มีหมี แล้วอะไรคะ เสือ แล้วสัตว์ที่อยู่ในฟาร์มล่ะคะ มีวัว แกะ แล้วอะไรอีก ม้า แล้วอะไรอีก วัว ไป แล้วสัตว์ที่เขาเอามาเลี้ยงแถวบ้านมีอะไรบ้างคะ มีแมว แล้วมีอะไรอีก กระต่าย หมาด้วย วันนี้เด็กๆน่ารักมากเลย ขอบคุณเด็กๆมากเลย ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี สนุกไหมคะ สนุกมากไหมคะ ค่ะ สนุกมากๆ ปรบมือให้ตัวเองดังๆเลย